ประกายเพชรนาคราช แต่ว่าปวดตาปีพศตั้งหลายปีแล้วมันมาเป่าตานี่ จับพญางูมามาขังไว้เขาทำทำเข็น ตาบอดข้างนี้เลยเจ็บดิน ข้างนี้เห็นข้างนี้ไม่เห็น ขอหลวงพ่อนาคช่วยนะ
ถ่ายเนาะค่ะ งวดที่แล้วเก้าเจ็ดหกเจ็ดเก้าเจ็ดเข่าตัวเน้นปูเนาะค่ะมื้อนี้ก็ตามโค้งสุดท้ายแอดก็ได้ลงไปเทียหนึงแล้วเนาะค่ะเนาะ เป็นแนวทางเป็นสูตรคำนวณเท่านั้นนะคะ ใช้วิจารณญาณในการรับชม
ให้ว่าตัวได้ทุกสิ่งทุกอย่างเลย
นะคะปู
ให้ว่าสู่เขาได้เลย
โอ
ได้ทุกอ้ย่าง
สู้ได้ไปว่าเขาแล้วสนะปู
ได้ได้ทุกอย่างแบบที่ว่ามันหลายอย่างไหม
ค่ะ
ไปใกล้ๆเจ้านี่ครับ
อันนี้มันตามโค้งสุดท้ายปู
อืม ไปเป็นที่ได้ดอก
ปูฝันจังไดก็จ้า
โอ้ฝันหลายอย่างมันมันมันเป็นแต่เป็นทายหรอก
เป็นตาเขาพ่อเด็ก
เขาอยู่ เป็นตาพระเป็นตา
มาหลายปีแล้วมันบ่ปูสูตรนี้
ตัวเลย
มาเป็นตัวเลยติปู
เอาเป็นตัวเลยไม่ต้องเอาสูตรเอาอะไรเลย
โอ้เขียนให้เป็นตัวโลดบ่ต้องเอาสูตร
ตัวเลยเอาเป็นตัวเลย
อันตัวแรกปูก็เอามาให้เบิ่งนั่นแหละค่ะปูปูเพิ่นมาใหม่ก็มีแหม
สูตรไม่ต้องเอาหรอกมัน ยาก สูตรสูตรไม่ต้องเอาถ้าถ้าเป็นสูตรมัน ไม่พวกเอาหรอกเขียนให้หาหกตัวกับตีตียากเอาเป็นตัวเลยถือว่าถือเราไป
เอาเป็นตัวเลยบ่ปู
เออ
เอาสั้นๆเลยเนาะปู
เอาแคนแคน
เอาเป็นตัวเลย เอาเป็นตัวเลย
ฝันว่าสู้เขาได้สิปู
ฝันหลายอย่าง
ทำหลายอย่างสู้เขาได้นะ
มันแต่ละคืนก็ฝันหลายอย่างมันมันมันนั่น เอาเป็นตัวเลยมั้ง
ค่ะอยากได้เป็นโตเจ้าค่ะ
เจ้าค่ะ
ไม่ต้องเอา เรียกอะไรไม่ต้องเอาเอาเป็นตัวเลยสูตรครับถ้าถ้าเอาเป็นสูตรไปมันก็ตียากตีเป็นตัวไปหรอก
ปูกำลังใส่สมาธิอยู่ค่ะพี่น้องเพิ่นนั่งเอาแดงจึ่งๆเลย อืมปูนั่งเอานะคะ
อ่า เอาแค่นี้เนาะ ไม่เอาต้องเอาสามตัว
จ้า
เอาแค่นี้
เอาตัวมันถึงนี่แหละปู่
อืม เลขติดเลขอะไรไม่ต้องเอา เลขอะ <coughs> เลขหลักไม่ต้องเอาเอาออกมาจากหลักแล้ว หลักก็มันก็มีอยู่ หลายคนเยอะเยอะเยอะ เยอะ
ครับเอาน้อยๆแข็งๆ ผู้เขียนให้นี่แหละครับ
อืม
อ่ะปูเขียนให้เป็นตัวรถ
ออกมาตรงนี้เลย มันจะออกมา ออกมาแล้วคัดออกมาแล้วมีแค่นี้
ครับ ขออนุญาตตั้งไว้นี่ปู
มีแค่นี้เอาเอาเลย
ครับ
ครับไม่แน่นอนเลยไม่ต้องห่วงวันเนี้ย
แน่นอนเลยแม่นบ่ปูงวดนี้
ไม่ต้องเอาเป็นตัว
นั่งข้างในเลยมันบ่ปู
ไม่ไม่ไม่ ไม่ไม่ต้องเอาเป็นสูตรเอาเป็นตัวเลขเลย
เอาสามารถ
หลวงพ่อลึกลับ
ครับ
อันนี้เป็นเลขนั่งบอก
หลวงตาลึกลับเออนอกนั้นไม่เอาเอาเอานี่ใหม่ นั่นไม่เอาตัดออกทิ้งหมด เอาใหม่
เก้าศูนย์
สองตัวนอกนั้นก็ธรรมดา นี่สองตัวนี่
ครับ
แปด เอา
ปูนั่งเอาคักแล้วเนาะค่ะเนาะ
ผู้นั่งเอาไม่ไม่หมาดหมาด
นั่งเอาสดสดร้อนร้อน
ๆเลย
เนี่ย
ครับ
วิ่งแตก
ว่า
โอ้ปูมั่นใจ
ขออนุญาตปูเอา อันนี้คนมาเห็น
พันเปอร์เซ็นต์
ครับ